ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดูวิธีการใส่ยางหุ้มแกนโช๊คสำหรับ XSR 155 นะครับ เผื่อใครที่ อยากจะลองสั่งมาใส่เองแล้วอยากรู้ว่ามันใส่ยากไหม เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คงจะเป็นแม่แรงนะครับ หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่ทำให้ล้อหน้าเราลอยขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เป็นยางหุ้มแกนโช๊คที่ผมสั่งมาจากแอปสีส้มนะครับ ดูไปมันก็แอบสั้นกว่า ตัวแกนนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าตอนใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ ครับ อย่างแรกก็ต้องถอดชุดเบรกออกนะครับ อันนี้ผมถอดออกไปแล้วลืมถ่ายวิดีโอไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาถอดบังโคลนออก สำหรับเบรกกับบังโคลนนี่ถอดไม่ยากครับ ชุดเบรกจะมีน็อตอยู่2ตัว ขันน็อตออกแล้วก็ดึงชุดเบรกออกจาก จานเบรกได้เลย ส่วนบังโคลนก็มีน็อต ฝั่งละ3ตัวนะครับ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องยกล้อลอยขึ้นจากพื้นนะครับ ให้ล้อติดพื้นไว้ ต่อมาให้เรามา คลายน็อต จับแกนโช๊คก่อนนะครับ รถที่ไม่เคยถอดเลยเนี่ยมันจะถอดยากให้เราคลายไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องคลายสุด พอถึงเวลาเราถอดล้อออกไปแล้วเนี่ยจะได้ขันออกได้ง่ายครับ ต่อมาแล้วก็คลาย เพื่อนำแกนโช๊คออกนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ นั่นแหละฮะ ผมพลาดแทนทุกคนแล้วนะครับ อย่าพลาดเหมือนผมแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ก็คือการนำยางหุ้มโช๊คใส่เข้าไปในแกน ขั้นตอนนี้จะบอกว่า จะยากก็ไม่ยาก จะง่ายก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ถึงต้องใช้น้ำยาหล่อลื่นอะไรนะครับ ก็ยัดลงไป ค่อยๆยัดลงไปได้เรื่อยๆ นั่นแหละฮะ เวลาที่สปีดให้ชมคือเวลาที่ใช้ไป จากนั้นก็ใส่แกนโช๊คกลับเข้าไป ขันให้พออยู่นะครับ ไม่ต้องถึงกับแน่นมาก เผื่อว่าเวลาเราใส่อีกข้างหนึ่งแล้วมันไม่เท่ากันเราจะได้ปรับได้ง่าย ก็มาถึงอีกข้างแล้วนะครับ นั่นแน่ รอบนี้ไม่ได้กินหรอกผมรู้แล้ว เอาขารองไว้ครับ ลืมบอกตอนถอดออกหรือใส่เข้าเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่าแผงข้อเนี่ย มักจะขูดตัวโช๊คให้เป็นรอยได้ง่ายครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่อีกข้างหนึ่งพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ล้อกลับเข้าไปนะครับ ก็เกือบจะเสร็จละ ก็ในขั้นตอนนี้ก่อนจะยกแม่แรงลงนะครับ เราก็ตรวจสอบดูว่าโช๊คทั้งสองข้างเราเนี่ยเสมอกันดีไหม จากนั้นก็ใส่ชุดเบรกกลับเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ เหมือนการเปลี่ยนผ้าเบรก ทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ถ้าผ้าเบรกของผมหมดเมื่อไหร่ก็คงจะมีโอกาสได้มาทำคลิปวิดีโอวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้มาจนจบนะครับ และก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ต้องการจะ DIY รถ XSR 155 คู่ใจของตัวเองไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ